มาก็ทำเป็น แมวน้อยเหนียมเหนียม นะแต่ ถ้าเขาได้คำรามเขาได้ลุก และเขาเอาจริง นะ นักการเมือง ก็ไม่ต่างอะไรจากกวาง นะที่ถูกล่อ เข้ามาอยู่ในวงล้อม ตามหลักเสือล่อกวางนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะก็คงจะเกี่ยวข้องกับกองทัพเหล่าทัพ นะฮะที่มีการเคลื่อนไหว ผิดปกติในช่วงนี้
ผู้แทนราษฎรนะครับ ก็ได้ อนุมัติงบประมาณให้ไปแล้วนะครับก็ขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ เบิกจ่ายงบประมาณไปแล้ว สไลด์ที่12ครับ ค่าโง่เรือดำน้ำครับท่านประธาน ถามบอกว่าทำไมถึงเรียกว่าค่าโง่เรือดำน้ำครับท่านประธานครับรูปนี้ก็คือเงินงบประมาณทั้งสิ้นเนี่ย 44,222 ล้านบาท เป็นโครงการนะครับท่านประธานเห็นไหมครับ ตั้งแต่ลำดับที่1ถึงลำดับที่9ที่ผมได้เรียนท่านประธานไปนะครับว่าในงบประมาณ 44,222 ล้านบาทเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้าง ท่านประธานจะเห็นนะครับว่านอกจากเรือดำน้ำ3ลำแล้วเนี่ย ยังมีเรือนะครับ LPD หรือ เรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่นะครับเนี่ยลำที่อยู่ ด้านล่างนะครับตรงกลางเนี่ยท่านประธาน ลำนี้นะครับสำหรับปฏิบัติการนะครับสนับสนุนเรือดำน้ำเนี่ย ลำนี้ก็ประมาณ 6,000 กว่าล้านนะครับ ซึ่ง ขณะนี้นะครับก็ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าจอดเรือคลังเก็บตอร์ปิโดต่างๆเนี่ยก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับ ขณะนี้ท่านประธานครับ เรามีค่าโง่เรือดำน้ำเนี่ย ที่ต้องจ่ายไปทั้งสิ้นแล้วนะครับ 21,722 ล้านบาท เป็นเงินมหาศาลในภาวะที่ประเทศกำลังเดือดร้อนจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในขณะนี้นะครับแต่เราจ่ายเงินไปแล้วปรากฏว่า ไม่มีเรือดำน้ำครับ ซึ่ง ผมต้องเรียนท่านประธานครับว่าตรงนี้เนี่ยผมขอใช้คำว่าเป็นค่าโง่ครับ 21,722 ล้านคือ
อันนี้ก็ต้องปรึกษากฤษฎีกาด้วยถ้าเกิดกฎหมายบางข้อซึ่งมัน ไม่ได้ใช้แล้วนะครับแล้วเป็นอุปสรรคในการ ดำรงชีวิตอยู่หรือการปฏิบัติหน้าที่ก็ยกเลิกไปแต่ถ้าเรายกเลิกไม่ได้ก็ต้องนำกลับเข้ามาเข้าคณะกรมใหม่เท่านั้นเองอันนี้เป็นการพูดคร่าวๆนะครับแล้วก็เราพยายามที่จะทำให้เป็นรัฐสนับสนุนนะครับถ้าเกิดกฎหมายไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้เราก็อยากให้รีบๆทำซะนะครับแต่ต้องไม่ขัดกับหลักนิติธรรมทั้งหมดโดยรวมของการบริหารจัดการประเทศแล้วก็ดำเนินธุรกิจของประเทศด้วยเหมือนกันนะครับ
มีการฝึกเช่นนี้ทุกปีและทำสานต่อมาตลอด เพื่อให้กองทัพเรือเป็นกองทัพที่พร้อมในการป้องกันประเทศนะครับ
เกาะกูดเราก็มีกำลังของสอรส
จำเป็นต้องใช้เวลา ยังไปถึงตรงนั้นไม่ได้ เพียงแต่ว่าเราจะยึดอยู่3หลัก หลักหนึ่งก็คือฟังความต้องการของกองทัพเรือ สองก็คือผลประโยชน์ของประเทศต้องไม่เสียหาย แล้วสามเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่อยากให้กระทบกับความสัมพันธ์เรา
ปีนี้ วันนี้ผบ.มาร่วมกับผู้บังคับบัญชาชั้นสูง ทุกท่าน มาร่วมพิธีเปิด มาให้กำลังใจ และเราทุกคนจะร่วมกันฝึกไปด้วยกัน นะครับตั้งแต่ผบ.ทรลงมา จนถึงนายพลทุกคน จนถึงนายทหารทุกชั้นยศ ลงไปจนถึงพลทหาร ปีนี้เราจะร่วมกันฝึก ให้ดีที่สุด นะครับฉากสมมุติที่ทุกท่านได้สาธิตให้บุคคลภายนอกและสื่อมวลชนได้เห็น วันนี้ คือหยาดเหงื่อ และกำลังใจกำลังกายของทุกคนในเวลาเรารบจริง ไม่ได้สวยงามอย่างนี้ ในเวลาเรารบจริง ไม่ได้มีกลิ่นหอมแบบนี้ มีแต่กลิ่นเลือด มีแต่ผู้เสียชีวิต เพื่อนข้างกาย อาจจะตาย หรือขาดอวัยวะ เพราะฉะนั้นเราต้องแกร่ง เราต้องฝึกให้มากกว่าจริง และ ทำตามอดีตผู้บังคับบัญชา ที่สอนเราไว้ ว่า รบอย่างไรฝึกอย่างนั้น นะครับในฐานะ ผู้บัญชาการทหารเรือ ซ้ายมือของผบ.คือรองผู้บัญชาการทหารเรือ ขวามือคือผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ และนายพลทุกคนที่ยืนบนแท่นนี้ จะเป็นกำลังใจให้ทุกคน ตั้งใจฝึก นะครับ ขอให้ปีนี้เราทุ่มเทกับการฝึก เพื่อแสดงให้ประชาชนชาวไทย เห็นว่า กองทัพเรือมุ่งมั่น ตั้งใจและจะฝึกเพื่อให้พร้อมหากมีวันนั้น กองทัพเรือจะต้องไม่แพ้ใคร สุดท้ายขอให้ทุกคนมีกำลังกายกำลังใจ ที่จะร่วมกันฝึกในปี
กองทัพเรือก็มีการซ้อมรบก่อนหน้านั้น 4เหล่าทัพทัพบกทัพเรือทัพอากาศและเรียนในร้อยนะก็มีการซ้อมรบ ร่วมกัน นะกองทัพเรือ นะก็ซ้อมรบแยกเป็นกรณีพิเศษในกรณีของเกาะกรูด แล้วก็ประกาศชัดเจนนะบอกว่าจะสู้กับ พวก กลุ่มนักรบแดงและทหารเรือจะต้องชนะให้ได้ จากนั้นไม่นานก็เกิดปรากฏการณ์บางปรากฏการณ์เกิดขึ้น ปรากฏว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สุทิน นะคลังแสง จู่ๆก็ ยอม นะครับอนุมัติ เซ็นและก็ลงนาม ตำแหน่ง ทหาร นะครับทั้งหมดทัพบกทัพเรือทัพอากาศ นะครับ จากสภากลาโหมทูลเกล้าเพื่อขอพระราชทาน บุคคลเข้าดำรงตำแหน่งนี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองสุทินก็บอกว่าเรื่องเรือฟริเกตเนี่ยตกลงไม่ซื้อละ นะแต่ตอนนี้กองทัพเรือ ก็จะได้เรือดำน้ำ เหมือนเดิม ดังที่ประสงค์ไว้ หุ้นส่วนจำได้ไหมครับ รัฐบาลของเพื่อไทย ในการ ปราศัยหาเสียงเขาประกาศชัดเจนว่าสิ่งแรกที่เขาจะทำเขาจะยกเลิกเรือดำน้ำ จัดการเรื่องเรือดำน้ำ นะครับอ้างว่าเรือดำน้ำไม่จำเป็นเครื่องยนต์ไม่ตรง เพราะไม่ใช่เครื่องยนต์ของเยอรมนี แต่กลับกลายจะเป็นเครื่องยนต์ของจีน ทั้งที่เครื่องยนต์ของเยอรมนีนั้นก็ผลิตในประเทศจีนเหมือนกัน แต่เยอรมนีไม่ให้โลโก้ เพราะต้องการสกัดไม่ให้มีการส่งเรือดำน้ำมายังประเทศไทย ต่อมานะฮะเขาก็ประกาศว่าจะเอาเรือฟริเกตให้แทน ทั้งเศรษฐาทวีสิน นะครับทั้งสุทินก็บอกว่าเอ้าจะเอาเรือฟริเกตให้แทน กองทัพเรือตอนแรกก็แบ่งรับแบ่งสู้ นะครับ ซึ่งต่อมากองทัพเรือก็ไม่ยอม ก็ส่งเรื่องไปให้อัยการสูงสุดทำการพิจารณา อัยการสูงสุดทำการพิจารณาปุ๊บ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าสามารถดำเนินการได้ต้องผ่านคณะรัฐมนตรี แต่ การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของทัพบกทัพเรือทัพอากาศและตำรวจ ทำให้เศรษฐาทวีสินเนี่ย ต้องเชิญผู้บัญชาการเหล่าทัพ กินข้าวอย่างกระทันหันโดยมีสุทินมาด้วย นะครับต่อมา เศรษฐา จู่ๆก็ไปที่ตำรวจ ก็มอบแฟลตให้ตำรวจต่อมาก็ไปทหารบก นะครับ มอบแฟลตให้ทหารบกต่อไปก็ไปทหารเรือ มอบแฟลตให้ทหารเรือแล้วก็ทหารอากาศที่ตอนแรกบอกว่า จะยึดสนามกอล์ฟ ทูปะเตมี มอบเครื่องบินอีก45ลำ ให้กับกองทัพอากาศ คราวนี้หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะที่ผมเคยเรียนไว้เนี่ย บอกว่าเอ๊ะทำไมจีนเขายอมทำวีซ่า จำได้ไหมฮะผมเคยบอกว่าจีนเขายอมทำวีซ่าฟรีวีซ่าระหว่างไทยกับจีนขึ้นมา เงื่อนไขเดียวที่จีนต้องการ คือต้องซื้อเรือดำน้ำจากจีน และตอนนี้กองทัพเรือทำการซ้อมรบ นัยยะ สำคัญก็คือว่าการจำลองสถานการณ์ก็ประกาศว่าสู้กับกองทัพแดง นั่นก็คงเป็นคำตอบ และต่อมาก็สุทินคลังแสงก็ประกาศว่ากองทัพเรือจะได้เรือดำน้ำเหมือนเดิม เห็นไหมฮะ ถ้าเราเข้าใจหลักกลยุทธ์ทางการเมือง ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ทหารเนี่ยเป็นเนกาทีฟเลยนะโอ้โหเป็นคนร้ายเลย โดนเล่นงานจะยึดทรัพย์ทหารจะจัดการทหารเรือดำน้ำก็ไม่ให้นู่นก็ไม่ให้จะตัดเสบียงตัดกำลังตัดนายพลตัดทุกอย่างหมดอะ แต่กลยุทธ์ของทหารเขามีความลึกซึ้งผมบอกทหารเขาไม่ยอมหรอกเดี๋ยวเขาเคลื่อนไหว เขาเคลื่อนไหวก็แกรกก็แกรกผิดปกติรถถังวิ่งรถถังวิ่งซ้อมรบรถถังวิ่งซ้อมรบรถถังวิ่งซ้อมรบ ประกอบกับสถานการณ์การเมืองเข้าองค์ประกอบการรัฐประหารตลอด92ปีคือ1ทุจริตคอร์รัปชัน 2เรื่องของการล้มล้างการปกครอง ปัจจุบันนี้เข้าองค์ประกอบในการยึดอำนาจตลอด92ปีทุกประการ นักการเมืองก็ทำได้เพียง เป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 ที่ว่าไม่ใช่เงินเขานะฮะ เป็นเงินของประชาชนคือเงินของพวกเรา ตอนนี้ สิ่งที่เห็นตอนนี้ผมเรียนว่าไงเขายอมทุกอย่างเพื่อให้เขามีอำนาจอยู่ต่อไป นะและเขาเชื่อว่า ทหารเมื่อเอาโดนเอาฟาดฟาดฟาดเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะไม่รู้อะไรฟาดนะ ทหารจะนิ่ง แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้ว ผมว่าทหารเขาคงไม่นิ่งอะ เขาคงไม่นิ่ง เพราะเขาไม่โง่ นะครับและเขารู้ว่านักการเมืองต้องการอะไร ที่ผ่านมาก็ทำเป็น แมวน้อยเหนียมเหนียม นะแต่ ถ้าเขาได้คำรามเขาได้ลุก และเขาเอาจริง นะฮะ นักการเมือง ก็ไม่ต่างอะไรจากกวาง นะที่ถูกล่อ เข้ามาอยู่ในวงล้อม ตามหลักเสือล่อกวางนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงถวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการ ดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน